สอดคล้องกับหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทย ที่แจ้งแนวทางและมาตรการที่กองอาสารักษาดินแดนที่ได้อุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในกิจกรรมวันคล้ายวัน หกสิบเจ็ด ปีในวันนี้ การจัดกิจกรรมวันคล้ายหนึ่งจำนวน หกสิบ นาย จากทั้งหมด แปดสิบสาม นายเข้าร่วมพิธีนาก็ยังสามารถดำเนินการจัดได้ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงวีรกรรมรักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี จึงได้จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนานี้ ในโอกาสนี้ก็ผมขอกราบเรียนเชิญผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดน
ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่านเนื่องในโอกาสวันคล้ายบังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรวมทั้งขอให้สมาชิกกองอาสารักษา
ครับ และลำดับต่อไปครับ
รักษาความมั่นคงทั้งภายในและใน ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเรียนว่าผมมีความภาคภูมิใจใน ผลงานของพวกท่าน นะครับทุกกองร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดเห็นกับอามิสินได้มาเลยคู่นี้นะครับก็เรียนว่าตลอดเวลานะครับนั้น หรืออำเภอต่างๆนะครับว่าท่าน ได้มีความ ได้มาตรงนึงนะครับทางอำเภอเลาขวัญนะครับ ไม่ไม่มีความภาคภูมิใจนั้นคงจะไม่มีนะครับที่ผ่านๆมาการสอบอสสองสามครั้งที่
สังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนตามลำดับ
ถึงอสนะครับอสไปทำงานที่ไหนไปพัฒนาที่ไหนจะมีนะครับเราเป็นหน่วยงานที่ได้รับความเมตตาจากภาคประชาชนเข้าเมืองนะครับจำได้ว่าในส่วนของ คนลักลอบเข้ามาแล้วก็มีการ